สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะฮะอาจมีรถดันดินนะครับผมหรือว่ารถแทรกเตอร์นะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถแทรกเตอร์นะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะครับตามชื่อตัวคลิปของเราเลยเป็น CATERPILLAR รุ่น D5N นั่นเองนะครับอ่า CAT D5N นะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เป็นค่อนข้างเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆนะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยออกแบบมาได้เท่มากๆนะลูกค้าครับสวย modern นะฮะดูแบบโอ้โหอวกาศไซไฟมากๆเลยนะตัวนี้ครับรูปทรงเนี่ยหล่อเหลามากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ D5N พวกนี้เนี่ยนะฮะเครื่องเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่หมดแล้วนะฮะแน่นอนพวกการทำงานนะฮะอัตราการกินน้ำมันนะฮะพวกความไวความคล่องแคล่วเนี่ยนะฮะทำได้ดีกว่ารุ่นเก่ามากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ CATERPILLAR D5N นะตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะตามสเปคชื่อต้นคลิปของเราเลยเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นใบมีดหกทิศทางแบบนี้นะครับนี่สเปคใบมีดหกทิศทางนะขึ้นลงนะฮะบิดซ้ายบิดขวาหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะได้หมดเลยแต่ว่าเจ้าตัวหกทิศทางตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปลองบนหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับอ่าจะได้เห็นภาพนะฮะว่ามันไปทิศทางไหนบ้างนะครับนี่นะฮะแต่ว่าโดยรวมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะพวกช่วงลงช่วงล่างของเขาเนี่ยมาสวยหมดเลยนะครับนี่นะฮะไม่ผุนะฮะให้ดูกันลึกๆนะครับไม่ผุนะลูกค้าครับแต่ว่าพวกโนสิ่งเล็กน้อยเนี่ยพวกนี้มีอยู่แล้วนะฮะตามการใช้งานนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยไม่ผุนะครับสวยนะคันนี้นะครับนี่ CATERPILLAR D5N นะฮะด้านหลังเนียนกริบแล้วก็มีตาโลโก้ CATERPILLAR ตีตาไว้ให้แบบนี้เลยนะครับนี่สวยมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราปีนดูเครื่องยนต์ของเขากันนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยครับเราใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของ CATERPILLAR นะรหัส สามหนึ่งสองหก บี นะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะสภาพเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ากริบมากๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งๆเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินอ้อมนะฮะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับแล้วก็ด้านลงด้านหลังของเขานะครับสวยหมดนะตัวนี้นะฮะรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะอ่ะเปิดดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับบอกได้เลยว่าเนียนสวยทุกจุดนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยนะครับก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่สวยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ตามสายเครื่องสามหนึ่งสองหกนะก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยนะฮะหัวกงหัวเก๋งเนียนเลยนะครับสภาพภายในนะครับหน้าตาประมาณนี้นะนี่ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะพวกเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque แบบใหม่หมดแล้วนะไม่ได้เป็นเกียร์คลัตช์ธรรมดานะฮะเป็นเกียร์ torque แบบใหม่แล้วเวลาขับใช้งานกันจริงๆเนี่ยก็จะขับได้ค่อนข้างนิ่มมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ control นะฮะอ่า ครับ นะ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นสี่เนาะนี่นะครับแล้วก็อีกอีกสองอันเนี่ยตัวนี้นะครับนี่บิดขวาซ้ายนะครับเป็นหกทิศทางนะแล้วก็พวกปั๊มเปิมของเขาเนี่ยนะครับก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยกดตัวลากขึ้นลงได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าปั๊มเปิมแรงดีระบบครบนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับ นี่นะฮะมานะครับเกียร์ก็ใช้งานง่ายๆนะ นี่เร่งเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันเลยนะครับเดินหน้าก่อนนะครับ นี่นะฮะเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อืดนะฮะแรงนะครับพวกนี้นะฮะนิ่มนะครับเนี่ยเวลาเลี้ยวก็แค่ใช้นิ้วเคลียร์ปุ่มแค่นี้นะครับนิ่มมากนะฮะ นี่นะครับ นิ่มนะฮะไม่ต้องออกแรงเยอะแบบรุ่นเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะฮะพวกนี้เนี่ยแค่ใช้นิ้วขับเนี่ยก็พอแล้วนะครับเนี่ยขับทั้งวันก็บอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยนะพวกนี้นะครับขับง่ายขับสบายนะครับขับไม่เหนื่อยนะพวกนี้นะครับถอยหลังก็แค่ดันไปข้างหลังนะแค่นี้นะครับแล้วก็ถอยหลังได้เลยนะครับ นี่นะฮะบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่า ครับเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับตัวเดินนะฮะบิดตัวไปมาซ้ายขวาสู้แรงได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะใบมงใบมีดแรงปงแรงปั๊มนะฮะใช้งานได้ครบหมดนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่าบอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องนะครับสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับ D ห้า N คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว CAT D ห้า N คันนี้นะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่แล้วก็พวกปั๊มเกียร์เครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยอยู่แค่ล้านปลายเท่านั้นนะฮะได้รถแทรกเตอร์ D ห้า N นะฮะขนาดกระทัดรัดใบมีดหกทิศทางแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ขับใช้งานง่ายๆไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวนี้ไปลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากวันนี้กับตัว CATERPILLAR D ห้า N คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ